สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันอังคารที่ 5 นะคะ มีนาคม 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์อัศวินถ้วยนะคะนะเป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้าง และอัศวินถ้วยมีดวงของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ10ถ้วยนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับคนรักนะคะ หรือ10ถ้วยอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ พาครอบครัวไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ บางคนนะคะ10ถ้วยอาจจะนัดเจอกับลูกค้านะคะ ในสถานที่ที่ผู้คนเยอะๆก็ได้ด้วยนะคะ เด็กถือดาบอาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจเข้ามานะคะภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะ เรียกว่าบางครั้งนี่เหนื่อยกับบริวารเหนื่อยกับลูกน้องนะคะ หรือว่าเด็กถือดาบเนี่ยจะเหนื่อยกับคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะคะ การงานเนี่ยเรียกว่าราบรื่นนะไปได้เรื่อยๆนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ แต่ก็จะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากคนรอบข้างได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนั่นเองนะคะ เรียกว่าอาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคนะคะ นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ และเด็กถือดาบส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของคำว่าสภาวะอารมณ์มากกว่านะ ห่วงหน้าห่วงหลังทำอันนั้นก็ห่วงอันนี้ทำอันนี้ก็ไปห่วงอันนู้นนั่นเองนะคะ เพราะตำแหน่งชาววันอาทิตย์เป็นไพ่ถ้วยนะ ก็บ่งบอกในเรื่องของคำว่าอารมณ์และก็ความรู้สึกเป็นหลักในวันนี้นะคะ ส่วนการเงินนี่หมดไปกับครอบครัวนะคะ อาหารของกินขนมนมเนยสิ่งต่างๆ หมดไปกับบริวารลูกหลานทั้งนั้นเลยนะคะ การเงินเนี่ยเหมือนจะติดติดขัดขัดนะคะ แต่ก็เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ ใครการเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากครอบครัวจากคุณพ่อจากคุณแม่นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของ ความรักนะคะ ความรักนี่เรียกว่ามีบ้าง ลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องราวปกติทั่วไปนะคะ ใครที่โกรธกันงอนกันทะเลาะกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกัน หรือบางครอบครัวอาจจะจูงมือกันพากันไปทานข้าวร่วมกัน อันนี้เรียกว่าจะทำให้ความรักของคุณมีความสุขขึ้นนะคะ คนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของแหลมของมีคมด้วยค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาววันอาทิตย์ 5 ดาบนะคะ 5 ดาบเนี่ยเรียกว่าเป็นไพ่ของคำว่าความเครียดความกดดันนะคะนะ บางคนถู ถูกสถานการณ์สิ่งรอบข้างกดดัน หรือตัวคุณเองอาจจะกำลังกดดันตัวเองอยู่นะคะ5ดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคที่มีเข้ามาทุกๆอย่างต้องค่อยๆคิด ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะ บางอย่างเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในทันท่วงทีนั่นเองค่ะ รวมถึงชาววันอาทิตย์นะคะ เด็กถือดาบกับ5ดาบส่วนใหญ่จะมีในเรื่องของคำว่าเด็กตามเนาะ เพราะฉะนั้นทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะ เด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กยากไร้นะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอาหารของกินก็ได้นะคะ เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำนะคะนะให้กับสิ่งที่เราอาจจะเคยทำไม่ดีนะคะ หรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรลงไปนะคะนะก็ขออโหสิกรรมกับเขานะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข0มีเลข1และเลข5ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์คิงถ้วยนะคะ คิงถ้วยเนี่ยหมายถึงความสุขุมความรอบคอบ ความใจเย็นนะคะ ความใจดีนะคะ คิงถ้วยการงานมีความมั่นคงนะคะนะ8ถ้วยนะคะ บางคนนี่นอนดึกนอนดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ8ถ้วยเป็นไพ่ของคำว่าพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดพลัดพรากจากคนรัก อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลเดินทางออกต่างจังหวัดเดินทางออกนอกพื้นที่ หรือว่าบางคนทำงานเข้ากะทำงานควงกะนะคะ เรียกว่าไพ่8ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าวิตกกังวลด้วยนะคะ3เหรียญนะคะนะเรียกว่าจะมีในเรื่องของการพูดคุยการเจรจานะคะ ในเรื่องของงานกันเกิดขึ้น หรือว่าการช่วยเหลือกันนั่นเองนะคะ3เหรียญเนี่ยถ้าในเรื่องของคำว่าการค้าขายยังมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ เรียกว่าไม่ถึงกับเงียบซบเซาเลยทีเดียวนะ การงานนะคะก็เรียกว่าอย่าพลั้งเผลออย่าเผลอเรออย่าเหม่อลอยนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ ส่วนการเงินนะคะ3เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าการเงินที่ค่อนข้างจะหมุนเวียนบางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำว่าค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นนะคะนะเงินปันผลนะคะ แต่บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โชคลาภมีนะคะ ตัวเลขจากเอกสารค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างความนอยๆกันนะคะ ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกัน อาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาทำให้มันส่งผลกระทบในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบมองคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณอยู่นะคะ สุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอความดันไมเกรนอาจจะถามหาได้ค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์ได้ไพ่5ถ้วย5ถ้วยเนี่ยมักจะจมปักอยู่กับเรื่องราวในอดีตเรื่องราวทุกๆเรื่องราวเศร้าๆนะคะ เรื่องราวที่อาจจะไม่สามารถที่จะเรียกร้องหรือว่ากลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่าจมปักอยู่กับความทุกข์นะคะ ต้องพร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้นะคะ พร้อมที่จะมาเผชิญกับความเป็นจริงด้วยนะ ความเศร้าหมองไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นนะคะนะ ยิ่งทุกข์ยิ่งเครียดนะคะ เราก็จะจมปักอยู่กับตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องลุกนะคะ ลุกให้พ้นจากความทุกข์ตรงนี้ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข8มีเลข3และเลข5นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารคิงไม้เท้าการงานโดดเด่นค่ะ การจัดการการวางแผนในเรื่องของงานคิงไม้เท้าเนี่ยมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะ ที่ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว Tower นะคะ อาจจะมีเรื่องราวร้ายๆ เรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่คิดไม่ถึง หรือไพ่ Tower เนี่ยนะคะ เครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมเกิดการติดขัดหยุดชะงักล่าช้า บางคนมีดวงของการโยกย้ายแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันด้วยนะคะ ในองค์กรในหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานระบบงานสิ่งต่างๆ หรือใครที่นัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการถูกยกเลิก cancel นั่นเองค่ะ ราชินีเหรียญนะคะ จะทำอะไรต้องรอบคอบต้องระมัดระวังด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงเลยทีเดียวค่ะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงิน มีแต่เรื่องให้ต้องใช้เงิน การเงินอาจจะหมดไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ บางคนหม้อน้ำรั่วนะคะนะท่อน้ำแตกนะคะนะอาจจะแบบ มีเหตุนะคะนะทำให้ต้องเสียเงินนะคะเขาเรียกว่าทุกขลาภนะคะ มีทุกข์แล้วจะมีโชคนะคะ ผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคลาภมาให้ตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้มันดู พูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันก็แล้วกันนะ ส่วนคนโสดวันนี้เรียกว่ายังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพนะคะ ก็เรียกว่าดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ วันนี้ดูเหมือนระบบภายในร่างกายมันจะคุกรุ่น มันจะเกิดความร้อนระอุเกิดขึ้นนะคะ มันจะส่งผลต่อสภาวะอารมณ์ด้วยนะคะ หรือทานอาหารอะไรก็ต้องระมัดระวังก็แล้วกันนะคะนะท้องร่วงท้องเสียนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ ชาววันอังคารอัศวินไม้เท้านะคะ การขับเคลื่อนเคลื่อนที่ความกระตือรือร้นนะคะนะย่ำอยู่กับที่ไม่ได้นะคะ อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ อัศวินไม้เท้าเนี่ยนะ เรียกว่าต้องเตรียมพร้อมนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ ในการทำงานอย่าเหม่อลอยอย่านิ่งนะคะนะต้องเรียกว่าอัศวินไม้เท้าเนาะบางคนเนี่ยอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานด้วยนะคะ ต้องพร้อมที่จะออกรบพร้อมที่จะออกสู้นะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข6มีเลข1และเลข6นะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธเด็กถือไม้เท้าการเรียนรู้การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ฝึกฝนพัฒนานั่นเองนะคะ หรืออาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่า Magician นะคะ รอบรู้ไปหมดนะคะ รู้ทุกเรื่องนะคะ รู้รอบด้านนะคะ Magician เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดนักพูดเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้นะคะ หรือนะคะ Magician เนี่ยเขาเป็นหมอดูได้ด้วยนะ สติปัญญาดีนะคะ มี sense มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ วันนี้อาจจะได้เรียนรู้นะคะ ในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้ทดลองทำนะคะ หรือคุณอาจจะได้ทดลองทำมาแล้ว แล้วได้กลับมาทำอีกนั่นเองนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ นักลงทุนนักเสี่ยงโชคกล้าได้กล้าเสียนะคะ การงานมั่นคงนะคะ ใครตกงานว่างงานจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานหรือค้าขายเนี่ยมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามา การเงินมีโชคลาภเข้ามาทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ Magician เนี่ยบ่งบอกว่าการเงินหมดหมดหาได้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ โดยภาพรวมนะคะ เป็นคู่คิดเป็นที่ปรึกษาให้ซึ่งกันและกัน คนโสดนะคะ เรียกว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ แต่คุณก็มีเสน่ห์นะคะ แต่คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร เพราะคุณอาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงาน การเรียนที่มากกว่านั่นเองนะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ หมายถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจความเด็ดเดี่ยวนะคะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข6และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสราชินีถ้วยนะคะนะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนดูแลงานบ้านนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการงานแม่บ้านได้นะคะ ราชินีถ้วยเนี่ยอาจจะกำลังใจจดใจจ่อรอลุ้นรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ8เหรียญต้องฝึกฝนต้องพัฒนาฝีมือความรู้ความสามารถอยู่ตลอดเวลาความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ วันนี้ดูเหมือนชาววันพฤหัสคุณจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งรอบข้างสักเท่าไหร่นะคะ แต่คุณจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณทำอยู่มากกว่าค่ะไพ่สี่ดาบนะคะนะอาจจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะขอคำแนะนำจากตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าการงานเนี่ยโดดเด่นนะคะนะการค้าการขายก็ไม่แพ้กันค่ะ การเงินยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดี รายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะไพ่สี่ดาบเนี่ยบางคนวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือถ้าในเรื่องของความรักใครที่โกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันง้อกันบ้างอย่างงอนกันนานนะคะ เรียกว่าเขาไม่ง้อเราเราง้อเขานะคะ อย่ามัวแต่จ้องจับผิดกันนะคะ หันมาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันบ้างนะคะ ส่วนคนโสดอันนี้เรียกว่ายังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพนะคะ ชาววันพฤหัสจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังนะคะ อาจจะเกิดจากการนั่งนานยืนนานเดินนานทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากจนเกินไป หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดพักนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสไพ่ Hanged Man นะคะ Hanged Man ใบนี้นะคะ หมายถึงการปลดปล่อยนะคะนะปลดปล่อยพันธนาการอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ พร้อมที่จะอยู่กับปัจจุบัน อาจจะมีบ้างแหละเรื่องราวทุกๆเข้ามานะคะ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะแก้ไขมันได้นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะไพ่ Hanged Man ใบนี้นะคะนะคุณพร้อมนะคะนะคุณพร้อมที่จะ ยอมรับกับหลายๆอย่างที่มีเข้ามานะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้ยึดติดกับอะไรด้วยนะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะ ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข8มีเลข4และเลข3ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะชาววันศุกร์7ถ้วยนะคะความฝันความหวังสิ่งต่างๆนะคะไอเดียความคิดเยอะแยะมากมาย7ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความเพ้อฝันด้วยนะความมโนความคิดนะคะคิดแต่อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นยังไม่ได้มีในเรื่องของการลงมือทำนะคะบางคนอยู่ในช่วงของคำว่าการมองหาตัวตนของตัวเองนะคะเรียกว่าตามล่าหาความฝันอยู่นั่นเองนะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองอยากเป็นอะไรหรือว่าชอบอะไรกันแน่นะคะ6ดาบนะคะจะทำอะไรก็ใจเย็นๆก็แล้วกันนะเวลาจะเป็นผู้แก้ไขนะคะปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆหรือเวลาจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเคลียร์แล้วมันก็จะชัดเจนมากขึ้นด้วยไพ่6ดาบบางคนมีดวงของการได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำตามหมู่เกาะนะคะ7เหรียญนะคะนะใครที่จะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรช่วงนี้ใจเย็นๆนะคะศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะโดยเฉพาะถ้าเราลงทุนทำในสิ่งที่เราไม่ได้มีความชำนาญเอาซะเลยนะคะอันนี้ยิ่งบางครั้งจะเหนื่อยเปล่านะเพราะฉะนั้นใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอดทนทำงานไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกนะคะนะมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนมันอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้ส่งผลเสียให้นะคะเรียกว่าใจเย็นๆวันนี้จะทำอะไรส่วนในเรื่องของการเงินนะคะบางคนนี้อาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของผลผลิตการเก็บเกี่ยวรอคอยในเรื่องของรายได้เงินออมธกส.นะคะไพ่7เหรียญอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนแล้วก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะเพราะ7ถ้วยบางคนหมดไปกับคำว่าฟุ่มเฟือยนะคะหมดไปกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้จำเป็นโดยเฉพาะนะคะใครที่มือจิ้มเก่งๆเนาะช้อปปิ้งออนไลน์ระมัดระวังนะคะ มีโชคไหมมีโชคจากการเดินทางมีโชคจากทะเบียนรถค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักในช่วงนี้มันเหนื่อยๆนะยิ่งรักยิ่งเหนื่อยยิ่งรักยิ่งทุกข์ยิ่งรักยิ่งท้อนะคะแต่ก็เรียกว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะก็ต้องไปกันให้ถึงฝั่งนั่นเองส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณคุยกับทุกคนนะแต่คุณก็ยังไม่ได้จริงไม่ได้จังกับใครมันเป็นอารมณ์แบบเหงาๆหาเพื่อนคุยมากกว่านะคะสุขภาพนะคะช่วงนี้ชาววันศุกร์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหลังนะคะหลังบ่าไหล่ปวดเมื่อยนะคะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบบางคนเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะชาววันศุกร์ยังคงเป็นไพ่6ดาบอยู่นะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะ6ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าการเวลานะคะใจเย็นๆนะคะเป็นไพ่ของคำว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางสิ่งบางอย่างเร่งรีบไม่ได้นะคะต้องไปตามน้ำนะคะไปตามเวลาของมันนั่นเองนะคะเดี๋ยวอะไรๆมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข6มีเลข7และเลข6นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์3ดาบนะคะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานใจอึดอัดใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนี่พูดไม่ได้บอกใครไม่ได้นะคะ ต้องเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวนะ และไพ่3ดาบบางอย่างเหมือนหอกข้างแคนะคะ คอยทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เตือนในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ บางคนนะคะ ตกใจง่ายนะคะ หัวใจเต้นเร็วนะคะ หัวใจเต้นผิดปกติ บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวก ปอดนะคะนะปอดระบบทางเดินหายใจนะคะ เป็นไข้เป็นหวัดง่าย เป็นภูมิแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าสุขภาพใจสุขภาพจิตสุขภาพใจไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะคะ Judgment นะคะนะเรียกว่าเป็นไพ่ของการหลุดพ้นนะคะ การรอดพ้นปาฏิหาริย์นะคะ สิ่งต่างๆมักจะเกิดขึ้นกับวันเสาร์ได้อยู่เสมอนะคะ Judgment เนี่ยมันเป็นไพ่ของคำว่ากฎแห่งกรรมนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีหลุดพ้นรอดพ้นทำผิดทำไม่ดีต้องรับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำและไพ่ Judgment เข้ามาไพ่บอกว่าให้รู้จักที่จะปล่อยวางบ้างนะคะปลดปล่อยนะคะ ความทุกข์ปลดปล่อยนะคะ อารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆบ้างนะคะ อย่าไปยึดติดนะคะ6ไม้เท้านะคะ ทุกๆอย่างต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการนะ หรือไพ่6ไม้เท้าเนี่ยการงานนะคะ ก็เรียกว่ามันอาจจะมีบ้างสะดุดติดติดขัดขัดนะคะนะ แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะ จะสำเร็จได้ เพียงแต่ว่าต้องระวังในเรื่องของคำว่าอารมณ์นิดนึงนะคะ ควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าใจร้อน อย่าหงุดหงิด อย่าเอาแต่ใจนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะพลาดงานใหญ่ได้นะคะ ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ ดูเหมือนจะมีติดในเรื่องของคำพูด ติดในเรื่องของการบนบานอยู่นะคะ มีเหตุให้ต้องเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันด้วยนะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะ บางคนเดินทางไปทำบุญก็ได้ด้วยนะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามา แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ อย่าลืมบวก1ลบ1ด้วย ทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี้ก็เรียกว่า ความรักมันมักจะเป็นปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆนะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันด้วยนะ เพราะว่าเวลาที่ทะเลาะกันทีไรนะคะ ชาววันเสาร์คุณมักจะขุดคุยเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ส่วนคนโสดนะคะ คุณอาจจะไปแอบรักแอบชอบคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วนะ บางคนนี่อกหักดังเปาะอกหักมาหมาดๆกันเลยทีเดียวค่ะ สุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ ช่วงนี้สุขภาพจิตสุขภาพใจไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่7เหรียญนะคะ 7เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าการรอคอยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตรายได้นะคะทำสิ่งไหนก็ย่อมได้สิ่งนั้นนะคะนะเรียกว่าปลูกอะไรก็จะได้สิ่งนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น7เหรียญนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องใจเย็นๆอาจจะต้องรอคอยนิดนึงนะคะ อย่าใจร้อนค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 3 มีเลข 0 มีเลข 6 และเลข 7 ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ